ยังไม่ประสบความสำเร็จเลย ออกมาแบ่งปันได้ไหม เอาจริงนะ ถ้าคุณรอให้ตัวเองประสบความสำเร็จ คุณไม่ได้แบ่งปันอะไรใครหรอก เพราะมันจะไม่มีวันนั้น วันที่คุณประสบความสำเร็จ คุณรู้ไหมว่าทุกๆความสำเร็จมันเริ่มจากความแบบไม่พร้อม ความสำเร็จมันไม่ได้เริ่ม มันไม่ได้เริ่มที่ความสำเร็จ ความสำเร็จมันเริ่มที่ความไม่พร้อม ความไม่ perfect เออ ถ้าคุณรอให้ตัวเองพร้อมหรือว่าประสบความสำเร็จก่อน แล้วค่อยทำ แล้วค่อยแบ่งปัน แล้วค่อยสร้างตัว แล้วค่อยทำคอนเทนต์ แล้วค่อย เออ ให้ความรู้คนอื่นเนี่ย ไม่มีวันนั้น ไม่มีวันที่คุณจะสำเร็จ เพราะคุณต้องจำไว้ คุณต้องรู้ไว้ว่าความสำเร็จมันไม่ได้เกิดจากความสำเร็จ แต่มันเกิดจากการไม่พร้อม ไอ้สิ่งที่คุณรู้เนี่ยมันจะกลายเป็นทรัพย์สิน หรือว่ามันจะกลายเป็นบางสิ่งบางอย่างที่จะเลี้ยงดูชีวิตคุณได้อะ คือมันเป็นความรู้ที่คุณจะต้องเอามันออกมาใช้ประโยชน์ หรือว่าเอาออกมาให้คนอื่นได้ใช้ประโยชน์ มันถึงจะกลับมาสร้างทรัพย์สินให้กับคุณได้ การที่คุณรู้ มันก็คือคุณรู้อะ คนที่ไม่รู้มันก็มีไง คุณต้องเข้าใจในเรื่องนี้ ไม่ว่าใครจะมาว่าคุณว่าเฮ้ยยังไม่สำเร็จเลยยังไม่รวยเลยออกมาสอนคนออกมาแบ่งปันออกมาบอกให้คนทำแบบนั้นแบบนั้นแบบนี้ ได้ด้วยเหรอ ได้ ก็คุณรู้ และแน่นอนถ้าคุณรู้ถ้าคุณศึกษาอะไร คุณจะหมกมุ่นและคุณจะทำมัน คุณจะมีประสบการณ์เป็นของคุณเอง นั่นแหละคือสิ่งที่คุณจะต้องเอามาแบ่งปัน ไม่ว่าคุณจะเป็นประสบการณ์ที่ใหญ่โตโออาจแค่ไหน หรือประสบการณ์ที่เล็กน้อยมากแค่ไหน จำไว้ว่ามันมีประโยชน์กับคนอื่นและโลกใบนี้เสมอ เพราะการที่เราก้าวข้ามปัญหาหรือว่าอุปสรรคมาได้ มันเป็นสิ่งที่เรารู้ว่าเราจะต้องก้าวข้ามมันยังไง นั่นแหละมันคือความรู้ เพราะบางคนไม่สามารถก้าวข้ามมันได้ เขาต้องการความรู้เหล่านี้เพื่อก้าวข้ามปัญหาชีวิตพวกเขา ทำเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องรอให้สำเร็จ คุณเป็นได้ คุณมีได้ คุณทำได้ทุกอย่าง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ